เนี่ยครับผม มีประกาศจับน้ำครับผม สนามก้อง ห้วยไร่อีหลีน่าครับ มีประกาศจับครับผม คนอันตราย แน็กชาลี เบิ้ลปทุมราช สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ ครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องครับผม ออกต่างจังหวัดครับผม อยู่ที่จังหวัดสกลนครครับ อยู่อำเภอวานรนิวาสครับ ให้เดาว่าอำเภอวานรนิวาสนี่มี อย่างที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับผม ประจำอำเภอ นี่ครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับผมห้วยโถง บอแมนครับผม <laughs> ตอนนี้เขาอยู่ห้วยไร่ ห้วยไร่อีหลีน่าครับผม เนี่ย มีร้านกาแฟมีร้านอย่างครับผมของก้อง ห้วยไร่เลยครับผม ครั้งแรกของผมเหมือนกันครับ ที่ได้มา คนหลายอยู่ครับ มาลุ้นกันครับว่าเฮาสิได้เจอ บักรอด เอ้ยพ่อแม่น สิได้เจอบักเซียง เจอบักเบิดบอครับ มาลุ้นกันครับผม นี่ครับ โอ้เขาเพิ่นพ่อเกี่ยวแล้วตัวนี้ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาเขาไปชมข้างในกัน ห้วยไร่อีหลีน่า ครับผมตอนนี้เราก็อยู่บน ด้านบนลานค้าครับผมที่สามารถขึ้นมาถ่ายรูปได้ครับ จะมองลงไปเห็นบริเวณสนามห้วยไร่อีหลีน่าครับผมได้อย่างชัดเจนครับผมพี่น้อง นี่ครับ นี่ บรรยากาศโคตรดีครับพี่น้องนี่ ไปตาเอาเบ็ดมาใส่คักในนาเพิ่น วันนี้ก็เป็นวันหยุดครับผม ผู้คนก็แวะมากินกาแฟครับชมบรรยากาศครับผม นี่ครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งครับผมของอำเภอวานรนิวาสครับหรือว่าเป็นบ้านของก้อง ห้วยไร่นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมครับบรรยากาศทุ่งนาของ ห้วยไร่อีหลีน่าครับ โอเคครับผม <laughs> นี่ครับผม ตอนนี้ก็เดิน บริเวณทางเดินครับผม สะพานไม้ เป็นตามีป่าดีครับเขาเพิ่นงามขนาดเลยนะ บ่ได้เอาเบ็ดมานำเนาะครับเนาะเขาบอกแล้วหาคุดขี่กระเดือนเฮ็ดคอนเทนต์ใส่เบ็ด หลักป่านาไอ้ก้องครับ <laughs> ป่านาเราเป็นตะหลายเขางาม ได้กลางครับผม บรรยากาศ โอ้มีผู้สาวครับผม เนี่ย <laughs> อันผู้สาวครับมาแต่บ้านใดครับ
มาแต่บ้าน วานอนจ้ะ
อ๋อ
วานอนจ้ะ
ขอถ่ายรูปนำแหน่ได้บ่ครับ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
อ๋อ บ่ได้จ้ะ
โอ้เพิ่
ผัวให้จ้ะ
นบ่ให้ถ่ายนำครับเพิ่นว่าผัวสิร้ายว่าซั่น
หัวค่ะ
<laughs> โอเคครับชมบรรยากาศ ตัวนี้ขึ้นได้บ่น้อครับนี่หักบ่น้อนี่ ขึ้นได้อยู่ครับขึ้นได้อยู่ตัวนี้ ตอนนี้เราตามหา บักเบิดครับกับบักเซียงยังหาบ่เจอครับผม <laughs> น่าจะบ่อยู่ครับเป็นเงียบๆ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตรงสนามที่เพิ่นแข่งบอลเนาะครับเนาะครับ ตอนนี้ประมาณเกือบ5 โมงแล้วครับแต่ แดดปานแดดเที่ยงครับโคตรร้อนเลย นี่ครับผมสนามห้วยไร่อีหลีน่า หลังจากที่มีโควิดเนาะครับเพิ่นก็บ่ได้จัดบอลจัดหยังก็ เปิดเป็นร้านกาแฟครับผมจุดชมวิว คนผ่านไปผ่านมาก็ พักผ่อนนั่งกินข้าวครับผมจิบกาแฟ สบายเลยครับผมในการ นี่ครับ บรรยากาศดีครับแต่ร้อนจักหน่อยแดดยังนั่นอยู่ ไม่ ฮ้อนขนาดครับพี่น้องเสื้อเปลี่ยนก็บ่ได้เอามาเสื้อเปียกเบิดเลยอยู่นี่ ครับ บรรยากาศครับผม เลาะหาเจ้าของสถานที่อยู่ครับตอนนี้ <laughs> หาบ่พ้อครับผม สิมาลักใส่เบ็ดในนาเพิ่นอยู่ดอก <laughs> โอเคครับ โอ้เพิ่นลี้อยู่ในนี่บ่เนาะ โอ้ <laughs> ถิ่นครับเจ้าถิ่น
คุณพระคุณเจ้าเรามาเรายังไม่เจอเลยอ่ะ
เจ้าถิ่นครับผม เพิ่นอยู่อำเภอวานอนครับเจ้าถิ่นสองคนนี้ <laughs> ก็เลยให้เพิ่นพาตามหาครับ <laughs>
แสดงว่าตอน
นี่ครับ สองสาวครับผม โอ้อากาศร้อนดีครับขนาด5 โมงแล้วตอนนี้เสื้อผมนี่เปียกหมดเลยครับนี่ ร้อนมากเลย โอ้มีสระปลาพร้อมเหรอ มีสระปลาพร้อม
ไหนอ๋อ
นี่
เอาแล้วอันนั้นล่ะที่ว่า ไม่ใช่เพิ่นเขินว่าคนไม่คุยด้วย
ครับ เอาเบ็ดมาลักปลาเพิ่นกันนะครับนี่ <laughs> โอ้ปลาดุกครับเหลืองเลย อย่างเหลืองเลยครับผม บรรยากาศดีครับแต่มื้อนี้คนรู้สึกว่าคนจะหน่อยครับ นะครับผมตอนนี้ก็ พาย่างเลาะครับเบิ่งเขาโอ้เขาเพิ่นจะได้เกี่ยวแล้วครับผมทางนี้นี่ เขาเหลืองงามมากเลยครับผม ครับ ตอนนี้เวลา5 โมงจะครึ่งแล้วครับแต่แดดแบบ โอ้ แดดสุดยอดครับ ร้อนคัก ย่างเลาะเมื่อยแล้วครับผม ยังบ่เจอเลย ยังบ่เจอเฮียก้องเลย ครับ
โพสต์ในเวทไอในเพจ
โพสในเพจว่าตามหาวะ <laughs> โอ้นี่ โอ้ทะเบียนเชียงใหม่ครับ ถอยรถมาเอานะรถเพิ่นนี่นะ ยกรถคือรถก็มีคนแล่นไปบอกเล่าเองดอกว่ารถถึกลักไปสิ <laughs> นี่ครับ ได้การคลาสสิกขนาดครับผมทางเข้าหน้าเพิ่นแล้วครับนี่นะ ทางเข้าหน้าไอ้ก้องครับ บรรยากาศ สองสาวเจ้าถิ่นครับ ย่างเลาะเมื่อยแล้วเพิ่นว่า <laughs> อู้ นี่ครับ
เราลองไปเคาะรถน่ะเดี๋ยวรถมันก็ร้องเอง
<laughs>
เดี๋ยวก็เดินมา
ได้การ
ไป
ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับกับเฮามันไทบ้านครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศดีๆอยู่ที่ห้วยไร่อีหลีน่าครับผมครับ อำเภอวานรนิวาสครับผมจังหวัดสกลนครครับหรือว่าเป็นสนามของพี่ก้องห้วยไร่นะครับเนาะครับแต่ว่ามื้อนี้เฮามาก็ บ่เจอครับ เดี๋ยวมีโอกาสหน้าสิมาแวะอีกครับผมหวังว่าสิได้เจอกับไอ้ก้องสักคลิปหนึ่งครับผมครับโอเคครับผมนี่ครับไปเก็บบรรยากาศสวยๆไว้ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ